ช่วงนี้มาติดตามความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศของแดนภารตะกันหน่อยนะครับ มีข่าวดีครับ เมื่อยานจันทรายาน 3 ของประเทศอินเดีย สามารถเข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะลงจอดภายในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ หากว่าสำเร็จนะครับ จะทำให้อินเดียขึ้นแท่นเป็นประเทศที่ 4 ที่สามารถส่งยานอวกาศไร้มนุษย์อวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนั่นเองครับ วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมายานอวกาศจันทรายาน 3 ของอินเดีย เริ่มกระบวนการเผาไหม้เครื่องยนต์เพื่อเข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ในเวลาประมาณ 19 นาฬิกา ตามข้อมูลที่เปิดเผยโดยองค์การวิจัยอวกาศแห่งอินเดียหรือ ISRO โดยยานอวกาศลำนี้มีกำหนดเตรียมลงจอดบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคมนี้ครับ ก่อนหน้านี้ยานอวกาศจันทรายาน 3 ได้ออกเดินทางขึ้นจากโลกในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยใช้จรวดขนส่งอวกาศ LVM-3 จากศูนย์อวกาศสาธิตดาวัน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทิศตะวันออกของประเทศอินเดียครับ โดยตัวยานใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อเดินทางไปยังดวงจันทร์ โดยทำการโคจรรอบโลกประมาณ 5 รอบ และเริ่มขั้นตอนการเร่งความเร็วของยาน เพื่อหนีจากแรงโน้มถ่วงของโลก ด้วยความเร็วประมาณ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีครับ เพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ ในส่วนของการออกแบบและพัฒนายานอวกาศจันทรายาน 3 มีโครงสร้างแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเชื่อมต่อกัน ประกอบไปด้วย ยานลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์วิกรม ยานรถหุ่นยนต์สำรวจโรเวอร์ ปรายัน และยานวงโคจรจันทรายาน 3 โดยการพัฒนายานอวกาศในภารกิจนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญ 3 อย่างได้แก่ การลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ให้สำเร็จ การปล่อยรถหุ่นยนต์สำรวจโรเวอร์วิ่งบนดวงจันทร์ และการทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งข้อมูลกลับมายังโลกสำหรับภารกิจยานอวกาศจันทรายาน 3 นับเป็นความพยายามลงจอดบนดวงจันทร์ครั้งที่ 2 ของอินเดีย หลังจากภารกิจยานอวกาศจันทรายาน 2 ในช่วงปี 2019 เกิดความล้มเหลว เนื่องจากเผชิญกับปัญหาความผิดพลาดของซอฟต์แวร์ ทีมงานจึงได้นำข้อผิดพลาดดังกล่าวมาทำการศึกษา และแก้ไขระบบใหม่ที่ใช้ในยานอวกาศจันทรายาน 3 ซึ่งถ้าทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ ก็จะทำให้อินเดียกลายเป็นชาติที่ 4 ของโลก ที่สามารถนำยานอวกาศแบบไร้มนุษย์อวกาศ ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ ถัดจากสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา และจีนครับ